การนั่งเคียงข้างและการเปิดสมุดบันทึกอย่างเปิดเผย คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของสัปดาห์ และเป็นคืนที่ความลับได้แปรเปลี่ยนเป็นความจริง ผมไม่ได้มาที่ห้องของพี่พราว ด้วยความตื่นเต้นแบบลักลอบอีกแล้ว ผมเข้ามาด้วยความรู้สึกอบอุ่น และไว้ใจอย่างเต็มเปี่ยม เราไม่ได้นั่งหันหน้าเข้าหากันเพื่อจ้องมองอีกแล้ว แต่เรานั่งเคียงข้างกันบนพื้นห้อง ตรงกลางระหว่างเราคือสมุดบันทึกความฝันเล่มหนา พี่พราวสวมชุดที่ดูสบายๆ ผมสังเกตว่าเธอไม่ได้จุดเทียนหอมใดๆ มีเพียงแสงไฟสลัวๆ จากโคมไฟดวงเล็กเท่านั้น พี่พราวพูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า นนท์คะ วันนี้ไม่มีกฎแล้วนะคะ เธอยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยน พี่พราวพูดต่ออย่างอบอุ่น วันนี้เรามาคุยกันแบบ เปิดอก เพื่อวางแผนอนาคตที่เราเขียนถึงในจดหมายรักกันดีกว่าค่ะ เธอค่อยๆ เปิดสมุดบันทึกไปที่หน้าที่มีลายมือของเราทั้งสองคนเขียนร่วมกัน ผมเห็นลายมือของเธอที่เขียนคำว่า ความบอบบาง และลายมือของผมที่เขียนคำว่า อิสรภาพอยู่เคียงคู่กัน พี่พราว นนท์คะ ความเหงาของเราที่พี่พูดถึงเมื่อคืน มันเกิดจากการที่เราพยายาม ควบคุมความรู้สึกของเราไว้คนเดียว เธอใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไปตามคำว่า ความปรารถนาที่ร้อนแรงที่เธอจดบันทึกไว้ พี่พราว พี่รู้ว่าความปรารถนาที่นนท์มี มันไม่ได้เป็นเรื่องสยิว แต่มันคือความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับ และการเติมเต็มอย่างแท้จริง เธอค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ผมอีกนิด พี่พราว วันนี้พี่อยากให้เรามาดูกันนะคะว่า เราสองคนจะเติมเต็มความปรารถนาของกันและกันได้อย่างไร โดยไม่ต้องมีความลับอีกต่อไป ผมรู้สึกว่ามือของผมกำลังสั่นเล็กน้อย นนท์ผมพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตที่สวยงามของพี่พราวครับ พี่พราววางมือลงบนหน้ากระดาษ แล้วจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง พี่พราว ถ้าอย่างนั้น จูบแรกของเราจะเป็นคำมั่นสัญญาในการสร้างอนาคตร่วมกัน นนว่าดีไหมคะ ผมไม่สามารถพูดอะไรได้ ทำได้เพียงจ้องมองเธอ ด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น
นี่คือจุดจบของการแอบมอง และจุดเริ่มต้นของความรักที่แท้จริง ผมก็ค่อยโน้มตัวเข้าหาเธออย่างช้า
พี่พราวหลับตาลงด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน และไว้วางใจ
ๆ ลมหายใจของเราผสานกัน
จวบ
ริมฝีปากของเราสัมผัสกันอย่างนุ่มนวลและอ่อนโยน มันไม่ใช่จูบที่เร่าร้อนแบบที่ผมเคยจินตนาการ แต่เป็นจูบที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และคำมั่นสัญญา ความรู้สึกหวาบหวามมาจากความจริงใจที่เรามีให้กัน ไม่ใช่จากความลับอีกต่อไป
พี่พราวค่อยๆคลายจูบออก แล้วลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยความสุข และความรัก
นนท์คะ ความเหงาของเรามันสิ้นสุดลงแล้วนะคะ
เธอใช้มือลูบไล้ที่แก้มของผมเบาๆ
ขอบคุณนะคะ ที่ยอมเปิดเผยความจริงในใจ และขอบคุณที่ช่วยให้โลกสวยของพี่ กลายเป็นโลกสวยที่มีความรักอย่างแท้จริง
เธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา แล้วขีดฆ่าคำว่าที่รักของฉัน ออก
ตอนนี้เรามาเขียนชื่อที่รักคนใหม่ที่ชัดเจนกันดีกว่าคะ
เธอยื่นปากกามาให้ผม
นนท์เขียนชื่อตัวเองลงในบรรทัดใหม่นี้ได้เลยนะคะ ด้วยความมั่นใจที่เรามีให้กัน
ผมรับปากกามาถือไว้ มือของผมไม่สั่นอีกต่อไป ผมจะรดปลายปากกาลงบนกระดาษ แล้วเขียนชื่อตัวเองลงไป
นนท์
ความลับทั้งหมดได้ถูกเปิดผนึกแล้ว และเรื่องราวของความรักที่เริ่มต้นจากการแอบมอง ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างบริสุทธิ์ที่สุด
การวางแผนอนาคต และความลับที่กลายเป็นเรื่องของเรา พี่พราวมองดูชื่อนนท์ที่ถูกเขียนลงไปในสมุดบันทึก ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข ขอบคุณนะคะนนท์ที่รักคนใหม่ของพี่ คำพูดนั้นทำให้ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุน พี่พราวค่อยๆพลิกหน้าไปที่หน้าถัดไป ทีนี้เรามาวางแผนสำหรับอนาคตร่วมกันนะคะ นนท์อยากให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างไรคะ ผมมองไปที่หน้ากระดาษที่ว่างเปล่า แต่ในหัวของผมเต็มไปด้วยภาพความสุข ผมอยากให้เราแบ่งปันทุกความรู้สึกครับ ไม่ต้องมีความลับระหว่างเราอีกแล้ว ไม่ว่าพี่จะสครับผิว จัดดอกไม้หรือเต้นอิสระ ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างๆพี่ พี่พราวเอื้อมมือมา ประสานมือของผมไว้ ดีมากค่ะนนท์ถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำร่วมกันคือ การปิดผนึกทุกความลับเก่าๆ เธอหยิบกระดาษแผนการโลกสวย ที่มีรายการกิจกรรมทั้งหมดที่เราเคยทำร่วมกันขึ้นมา รายการพวกนี้มันเคยเป็นความลับที่ทำให้เราเข้าใจผิด แต่ตอนนี้มันคือบันทึกของการเริ่มต้นของเรา เธอพับกระดาษนั้นอย่างบรรจง แล้วใส่กลับเข้าไปในสมุดบันทึก เราจะเก็บความลับเก่านี้ไว้ ในความลับใหม่ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาด้วยกันนะคะ ผมจะดูแลสมุดบันทึกเล่มนี้ให้ดีที่สุดครับ มันคือหลักฐานของความรักของเรา พี่พราวโน้มตัวเข้ามาใกล้ผมอีกครั้ง พี่พราวคะ และถ้านนท์วันไหนรู้สึกเหงา หรือต้องการการปลดปล่อยอย่างรุนแรง นนท์ต้องรับรู้สัญญาณจากพี่ให้ได้นะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป แต่ความเย้ายวนที่เกิดจากความเปราะบางของเธอก็ยังคงอยู่ ผมจะรับรู้ได้แน่นอนครับ เพราะตอนนี้ความลับของพี่ มันเป็นเรื่องของเราแล้วครับ พี่พราวจูบที่แก้มของผมเบาๆอย่างอ่อนโยน ไปพักผ่อนนะคะที่รัก และเตรียมตัวสำหรับความลับใหม่ ที่เราจะสร้างขึ้นในวันพรุ่งนี้ นนท์ลุกขึ้นยืนพร้อมกับสมุดบันทึกในมือ ผมเดินออกจากห้องของพี่พราว ไม่ใช่ในฐานะผู้แอบมองที่มีจินตนาการโลกแตก แต่ในฐานะคนรักที่ได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง จากความลับที่แสนบริสุทธิ์ของพี่สาวข้างบ้าน
ผมก้าวออกมาจากห้องของพี่พราว พร้อมกับสมุดบันทึกในมือ หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ผมเดินมาหยุดที่ประตูห้องของตัวเอง พี่พราวเดินตามมาที่หน้าต่างที่เคยเป็นช่องทางลับของเรา พี่พราว นนท์คะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ต้องบอกเรา ผมหันกลับไปมองเธอ พี่พราว อนาคตที่เราเขียนถึงในสมุดบันทึก มันจะไม่ง่ายเลยนะคะ ผมรู้ครับ แต่ผมพร้อมที่จะสู้เพื่ออนาคตของเราครับ ดีค่ะ เพราะพี่อยากให้นนท์ช่วยพี่จัดการกับความท้าทายในชีวิตจริงของพี่ด้วย เธอโน้มตัวออกมาที่ช่องหน้าต่างเล็กน้อย นนท์เห็นชั้นวางของในห้องพี่ไหมคะ มันเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ความงามและอุปกรณ์บำบัดเต็มไปหมดเลยค่ะ ผมมองเห็นชั้นวางของที่อยู่ด้านในห้องของเธอ ที่เต็มไปด้วยขวดกระปุกและอุปกรณ์ต่างๆ พี่พราว มันเป็นโลกสวยที่พี่สร้างขึ้นมาเพื่อตัวเอง แต่ตอนนี้พี่อยากให้โลกสวยนี้ มันเป็นโลกสวยของเรานะคะ เธอหยิบขวดโลชั่นกลิ่นคาราเมลมะพร้าว ที่เคยเป็นที่มาของความสยิวใน อี พี หนึ่งขึ้นมา นนท์คะ พรุ่งนี้พี่อยากให้เรามาจัดระเบียบห้องนี้ด้วยกันค่ะ มาช่วยพี่จัดระเบียบโลกส่วนตัวของพี่ ให้มันมีพื้นที่สำหรับเราสองคนมากขึ้น คำเชิญชวนนั้นไม่ได้มีนัยยะทางเพศเลย แต่มันคือคำเชิญชวนให้เข้ามาในชีวิตจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าจินตนาการใดๆ ผมคึกในใจ การเข้าไปในห้องของเธอไม่ใช่ในฐานะแขกหรือผู้ร่วมกิจกรรมอีกต่อไป แต่เป็นในฐานะคนรักที่จะมาช่วยจัดระเบียบชีวิตและพื้นที่ส่วนตัว ผมมองไปที่สมุดบันทึกในมือ แล้วมองกลับไปที่ดวงตาของพี่พราว ผมจะมาช่วยพี่จัดระเบียบห้องนี้ครับ และผมจะช่วยพี่สร้างพื้นที่สำหรับอนาคตของเรา พี่พราวยิ้มด้วยความรัก
ผมยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องของตัวเอง และมองกลับไปที่พี่พราว พี่พราวยังคงยืนอยู่ที่ช่องหน้าต่างของเธอ ช่องทางลับที่เราใช้สื่อสารกันมาตลอดสัปดาห์ พี่พราว นนท์คะ พี่อยากให้เรามองกลับไปที่ช่องหน้าต่างนี้สักครู่ค่ะ ผมทำตามคำขอของเธอ ผมมองเห็นเงาของตัวเองที่เคยแอบมองผ่านช่องนี้ ตอนนั้นผมเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและจินตนาการโลกแตก เมื่อก่อน ช่องนี้คือกำแพงที่กั้นระหว่างความลับและความจริงของเราค่ะ เธอค่อยๆยื่นมือออกมา แล้วสัมผัสไปที่ขอบหน้าต่างที่เป็นขอบปูนแข็ง แต่วันนี้ ช่องนี้คือสะพานที่นำความลับมาสู่ความจริงค่ะ ผมยิ้มอย่างอบอุ่น แล้วเอื้อมมือออกไปสัมผัสที่ขอบหน้าต่างของฝั่งผม มือของเราอยู่ห่างกันเพียงช่องว่างเล็กๆ ผมจะไม่มีวันลืมความลับที่เกิดขึ้นที่นี่เลยครับ มันคือจุดที่ทำให้ผมได้พบกับความรักที่แท้จริง พี่ก็เช่นกันค่ะนนท์แต่พี่อยากให้เราจำไว้ว่า ความลับที่สยิวที่สุด มักจะซ่อนอยู่ในความบริสุทธิ์ใจที่สุดเสมอ เธอกระซิบคำสุดท้ายอย่างแผ่วเบา นนท์พรุ่งนี้นนท์ไม่ต้องใช้ช่องนี้เข้ามาแล้วนะคะ ผมเข้าใจในทันที ผมจะได้เดินผ่านประตูเข้าไปในชีวิตของเธออย่างเปิดเผย ในฐานะคนรักอย่างเป็นทางการ ผมพยักหน้าแล้วมองไปที่ดวงตาของเธอ นนท์ผมจะมากดออดเรียกพี่พราวตั้งแต่เช้าเลยครับ พี่พราวหัวเราะเบาๆด้วยความสุข เอาละค่ะที่รัก ถึงเวลาที่พี่ต้องทำกิจกรรมโลกสวยที่เป็นกิจวัตรคนเดียวแล้วนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ผมยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องตัวเอง มือข้างหนึ่งกอดสมุดบันทึกความฝันของพี่พราวไว้แน่น พี่พราวยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยน ก่อนจะปิดหน้าต่างลงช้าๆ แกรก เสียงหน้าต่างปิดลงเป็นเสียงสุดท้าย ที่ปิดฉากการแอบมองทั้งหมด แต่เธอยังไม่ได้ปิดผ้าม่านสนิท เธอยังทิ้งช่องว่างเล็กๆ ไว้ให้ผมได้มองเห็นเงาของเธอ ผมไม่ได้มองด้วยความสยิว แต่ด้วยความรักและหวงแหน ผมเห็นเงาของพี่พราวกำลังเดินไปหยิบขวดโลชั่นกลิ่นคาราเมลมะพร้าว ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เธอคงกำลังทำกิจวัตรโลกสวยส่วนตัวของเธอ เป็นครั้งสุดท้ายในฐานะคนโสด ผมค่อยๆหลับตาลง พยายามที่จะให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของเธอ แต่แล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบา ก็ดังลอดผ่านผนังที่เชื่อมเราไว้ พี่พราว เสียงกระซิบที่แสนอ่อนโยน ความปรารถนาที่ร้อนแรง ผมลืมตาขึ้นทันที เสียงกระซิบนั้นไม่ได้มีโทนยั่วยวน ความอิสระที่จะถึงขีดสุด ผมเห็นเงาของพี่พราวกำลังลูบไล้โลชั่นไปตามแขนของตัวเองอย่างช้าๆ นนท์ เธอไม่ได้แค่รักตัวเอง แต่เธอกำลังให้คำสัญญาว่า โลกส่วนตัวของเธอจะยังคงมีความร้อนแรงที่เธออยากให้ผมได้สัมผัสในอนาคต ทันใดนั้น เงาของพี่พราวก็ขยับเข้าใกล้หน้าต่างเล็กๆ ผมเห็นเงาของมือเธอยกขึ้นแล้วโบกมือเบาๆ พี่พราว เสียงกระซิบสุดท้าย ฝันดีนะคะ นนท์ไว้พรุ่งนี้ เราจะมาสร้างความลับใหม่ที่เร่าร้อนยิ่งกว่าเดิมกัน เธอปิดผ้าม่านลงอย่างช้าๆ ความมืดเข้าปกคลุมห้องข้างๆ ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นกอดสมุดบันทึกไว้แน่น นนท์ ใช่ ความลับใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ความลับที่เราจะแบ่งปัน และดำดิ่งเข้าไปในห้วงอารมณ์ที่ลึกซึ้ง โดยไม่ต้องมีกำแพงกั้นอีกต่อไป